ไป เอายาสลบมาปะ
87อันพอบอก มึงบอกว่ามึงเอามา101ไม่ใช่เหรอ
ยังกูยังเอามา100ก็จริงแต่กูยังไม่ทำเป็นลูกดอกเลยเดี๋ยวทำก่อน น่ะที่จะไปคือประตูเหลืองประตูเขียวนี่มีมังกรพิษด้วยแล้วก็มีสิงสารสัตว์อื่นๆส่วนประตูหิมะนั่นน่ะ ก็มีแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ไม่ได้สำรวจเพราะว่าจะหนาวตายก่อน อาจจะต้องหานาคแต่กูยังไม่เคยเจอนาคในนี้ เพราะปกติกูไม่จับนาคไง มึงกดประตูเหลืองได้เลยน่ะ กดเป็นปะ นั่นแหละ
มันไม่ใช่ไปเจอบอสใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไปเจอแต่ไปเจออีกโลกหนึ่งลืมบอกไปถ้าเรามี DINOSAUR สักตัวมันในนี้ก็ดีนะเพราะในนู้น โหดๆทั้งนั้นเลย ที่นี่จะมี DINOSAUR ที่มึงยังไม่เคยเจออีกหลายๆตัวเลย แล้วก็มีที่มีจุดเสกบอสอยู่และเหล็กในนี้เยอะนะเขาบอก
เราจะเอากลับ
ตรงนู้นจะมีไอ้ฝั่งนู้นที่กูมองอ่ะเหมือนจะมีถ้ำจะเป็นมังกรสายฟ้า แต่ที่กูมากูอยากได้กระรอกบินอ่ะกระรอกบินมันส่วนมากอ่ะ ก็ไกลอยู่นะ น่าจะกระรอกบินมันอยู่ไหนวะ เปิดแผนที่มันไม่สามารถเห็นได้อ่ะ อาจจะต้องเดินสำรวจก่อน
เอาแล้ว ผจญภัยต่างมิติ
อ่ะชิบหายแล้วมาก็มืดเลย ในนี้กูลืมบอกนะสัตว์ในนี้ไม่สามารถบินได้นะ ยกเว้นกระรอก กระรอกมันกึ่งกึ่งเหาะมากกว่ามันไม่ได้บิน
แล้วมันอยู่ตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกันวะ แต่เพลงขึ้นอ่ะคืออะไรวะไฮยีน่า
หมามาชิบหายแล้ว ไม่ต้องวิ่งเร็ว ทางไหนวะเนี่ยกูมั่วแล้วนะ
<laughs> กูน่าจะรอดแล้วแหละ
กูมั่วทางแล้วกูไม่สนใจทางนั้น
เออ
เอาไม่ตามกูแล้วนี่หว่า
มันตามกูเด อ่า กูจะเคลียร์มันยังไงวะ
มันตกไปแล้ว
แต่เพลงยังอยู่นะไฮยีน่าส่วนมากจะเป็นฝูงอะ
มันตกไป มันตกไปแล้ว ไม่มีแล้วเนี่ยกูไม่เห็นแล้วมันตกไปแล้ว
เออเพลงเงียบแล้วเพลงเงียบแล้ว ตรงไหนวะ เหมือนน่ะไอ้ตรงที่กูมองไปไอ้เห็นว่าเสาๆคล้ายๆซากโบราณนะตรงนั้นเป็นที่เสกบอสหมาป่าสองตัวเว้ย แต่ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นหมาป่าแบบตอนกลางวันกับตอนกลางคืนเนี่ย ข้างบนไฮยีน่าเต็มเลยระวังซิมบ้าอะไรนั่นเลย
เอาซิเพนยาเลยทีเดียว
แรปเตอร์อัลฟานะ
ชิบหายแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
เฮียกูไม่เห็นไอ้สัตว์อยู่นี่โผล่ยังไง ไอ้เหี้ยโผล่ยังไงเนี่ยตายแล้ว
เฮ้ยหมูป่าหมูป่า
เฮ้ย กูวิ่งเร็วกูวิ่งเร็วตามไม่ทันหรอก
หมูป่า นี่ไอ้ตัวนี้ช่วยต้องเอาไอ้ตัวนี้ช่วยนั่นแหละเรียบร้อย
ตกใจไอ้สัตว์จุด
กูว่าเรามาผิดทางว่าไปอีกทางหนึ่งกันดีกว่า นี่ไงแถวแถวแม่น้ำจะดีว่าชอบมีกระรอก
เนี่ยนะ
แล้วมันอยู่ไหนล่ะ
ก็รอบอยู่ตบนต้นไม้
ไอ้กระรอกบินอะชูก้าไรเดอร์อะไรนั่นแหละ ชูก้าไกลเดอร์
ก็รอบก็ไม่ได้อยู่บนต้นไม้แล้ว
ไม่ได้อยู่ แล้วมันอยู่ไหนอะ ลองเดินเข้าดูป่าแดงดินี่ป่าอะไรแล้วเนี่ย เออข้างมึงสนใจไปจับหมาเปล่า หมาที่แบบติดไหล่มึงแล้วมันเป็นแสงไฟในตัวเอาเปล่า
ตกใจ เอาเทอย่างก่อนเอาตัวอะไรก่อน
ถ้ามึงจับหมาตัวนั้นมันจะมีดีเรื่องอย่างหนึ่งนะคือแบบ จะมึงจะมีไฟติดตัวตลอดเลยไม่ต้องถือคบเพลิงอะ แต่ หมาก็มีวันหมดเหมือนกันไอ้
ตัวเชี่ยอะไรวะน่ะ
แสงสว่าง
ตัวเชี่ยอะไรนาคอ่ะ ไม่ใช่นาคดิ
นู่นนะ ที่กูบอกนี่แหละกระรอกกระรอกกระรอก
เนี่ยนะกระรอกกูนึกว่าตัวเล็กไอสัตว์ตัวเบลอเลยเฮีย
เอ้า
ทำไง
บินไหมวะ เอ้า
นี่บินกูดูกระรอกกูดูกระรอกกับเกาะดูกระรอกกับเกาะไหลไอ้ช่วง
นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ บินไปแล้ว
ก็เห็นมีตัว
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละที่กูอยากได้อะเห็นไหมเห็นไหมมันบินไวมากเลย
ถึง จับเลยปะเอา ปะล่ะ
เอาดิ
แล้วเราจะเอามันกลับยังไง นี่ไหนอ่ะ
ก็เรียกมันกลับไง อ่ะลองก่อนหนึ่งนัด
โดน
สองนัด
หลับอ่ะมันหลับง่ายอย่าง
เอ้า เวลน้อยเหรอ เวลห้า
เออดีดิ
กินอะไรวะกูลืมแล้ว
น่าจะเบอร์รี่แหละ
ลองดิ มึงอาจจะต้องหาอีกตัวหนึ่งนะ
อันนี้กู เออตัวเดียวกัน
กูก็หวังว่าจะมาแล้วก็จับยากมากอะสรุปได้ง่ายง่าย
เอ้แต่กูปรับไอ้นั่นแล้วนะเว้ย น่าจะเวลน้อยแหละ
ใช่เวลน้อยแหละกินไวมากเลย
กูว่ากูปรับไอ้นั่นแล้วแบบสมดุลแล้ว
สมดุลเปล่ากูไม่มั่นใจ
สมดุลกูปรับแล้วปรับลดมา เพิ่มมาแค่ 0.5 จากเดิม
ไออาร์นี่มันใช้อะไรวะกูลืมแล้วMAE M หรือ W วะกูจำไม่ได้
ตุ่นบินได้มากกว่านั้นนะ
M A E
ตุ่นปากเป็ดบินได้
W A M A E ทำไมกูไม่เจอวะ
ไอ้นี่ทำอะไรอ๋อ ไอ้บีเวอร์
นี่ไง ใช้เหล็ก30อัน ได้ละ บิเวอร์นี่ตัวเก็บไม้เลยนะจะจำไม่ผิด
ไปไหนต่อ จับหมาอะไรมึง
หมาไปเอาหมาเลย
ยังไงอ่ะ
หมานี่มันกินเห็ดต่างดาวอะในนั้นมันจะมีเห็ดต่างดาวให้เก็บ
ในป่าเนี่ยเหรอ
ข้างล่างแหละแต่ข้างล่างจะอันตรายนะ
เอาไงดีวะ
แต่ถ้ามึงได้เก็บหมามึงได้ไฟแบบประจำตัวเลยนะ
มัน
แถมหมาเนี่ย มีดีนะอนาคตเราอาจจะไปจับไอ้ไดโนเสาร์เอเลี่ยนซึ่งมันต้องใช้หมามาเกาะไหล่อะเพราะว่าไดโนเสาร์เอเลี่ยนมันกลัวเหมือนกลัวแสงอะเอาไว้ขับไล่ได้ อุ๊ยชิบหายละ
มันอยู่ในป่าเขียวๆเนี่ย
แต่กูไม่รู้ว่ากระรอกกูจะปลอดภัยป่ะ
มึงสั่งให้มันหยุดอยู่นี่ก่อนนะ
ฮะ
มึงสั่งให้มันหยุดอยู่กับตัวนี้ก่อนก็ได้มั้ง เดี๋ยวมันจะตาย
ก็น่าจะได้แหละเพราะแถวนี้ไม่น่ามีอะไรน่ากลัว
เดี๋ยว
นั่นมันแกะใช่ป่าวะ หมูป่าหรือตัวอะไรวะแกะ
มันอยู่ในป่าสีเขียวนี่เหรอ
ไม่รู้ว่าต้องเดินหามันจะเป็นป่าข้างล่างอะมันจะอยู่ข้างล่างอีกอะ กูก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าแถวนี้หรือเปล่า มันจะอยู่กับ ไดโนเสาร์เอเลี่ยนอะไรสักอย่างอะที่ซึ่งมันน่ากลัวมาก อารมณ์เหมือนเป็นไดโนเสาร์แบบติดสายฟ้ากูจะไม่ผิดแต่กูก็ยังไม่เคยจับเหมือนกัน จำไม่ได้ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นมิตรหรือเปล่าไอ้ใครไอ้หนอนยักษ์เนี่ย
ไหนวะ
เนี่ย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  เนี่ย ชอบไหมล่ะ
ว่าน่าจะไม่ใช่มิดแล้วล่ะ หรือมิดวะ เหมือนวัวหรือกระทิงเหี้ยอะไร
กูจำได้ว่าถ้าเราจับมันไอ้นี่นะถ้าจับได้ skill อะไรจะปล่อยลมขึ้นกลางอากาศมาหรือทำอะไรสักอย่างนี่แหละ รอเช้าอะยังไม่เช้าทีวะ
เหมือนดักแด้เลย ดักแด้เดินได้
เหมือนกระปูพาคินนะ ใช่ที่นี่เปล่าวะ กูไม่เจอถ้ำลงเลยวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรแบบนี้
เออกูไม่ได้มานานแล้วเกือบปีแล้ว ที่ปลอดภัยคือที่ที่มีแม่น้ำ
กูเจอละ
เจออะไรอะ
กระรอก
แต่กูยังไม่เจอ
แต่มันมืดเหี้ย เสียเดียว เดี๋ยวมันเหมือนกันวะ
แต่ในนี้มันมืดแบบไม่ได้มืดสนิทอะก็ยังดีอะ
ไอ้เหี้ยบินกูไปแล้วบินดีไปแล้ว
หรือว่า
อ้าวสรุปแหละไอ้เหี้ยสรุปไปใช่ไหมเลย
เจ้าว่าเวลน้อยไง
เวล7
น้อย
ตัวเหี้ยอะไรตัวเหี้ยอะไรเอ้ยไอ้นกเหี้ยอะไรเยอะจังวะ เฮ้ยชิบหายแล้วกูโดนเล่นเข้า
กูก็อยากเจอมั่ง จำได้ว่าเจอแต่แถวนี้เยอะอยู่
ไอ้นกเหี้ยอะไรเยอะชิบหายเลยไอ้นกสตัน
กระรอกบิน ชูก้าไรเดอร์ยินไหนอะชูก้าไรเดอร์ชูก้าไกเดอร์ชูก้าแก๊ปเออ
ชิบหายแล้ว แม่งเอ้ย เราก็จับตัวเหี้ยอะไรไม่เคยง่ายเลย
เจออะไรแน่ๆเลย แต่มันง่ายมันจะเรียกว่า ARK เว้ย
เฮ้ยกูสาจับได้แม่ง ไอ้นกเป็ดโดโด้มาตีกูแล้ว แรปเตอร์มันตีเอ๊ะยังเหลือตัวนึง โชคดีที่มีเธอ
เออแต่กูโชคไม่ดีอะเพราะกูเดิน
ปุ๊บ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่ง ดัดเดียวเท่านั้นครับเวล5สุดยอดไปเลย
แม่คุ้นๆนะ
<laughs> ไอ้เหี้ย ยิงนัดหนึ่ง
เวลน้อยๆส่วนมากจะไปไว
ยิงนัดหนึ่งมันบินขึ้นไปแล้วมันก็ร่วงลง
เอ๊ะไอ้ที่มันเดินตรงนี้มันใช่ใช่ไหมวะ มองไม่ค่อยเห็นด้วย น่าจะใช่แหละ ยังดีนะที่มันเป็นมิตรนะกูจะได้เข้ามาใกล้ๆได้จะได้ดูว่ามันเวลอะไร เห็นกูปะ
เออ
ตามมานะเลี้ยวซ้ายนะ เนี่ยตรงนี้ไปทางนี้ เลี้ยวซ้าย
เฮ้ยกูก็บินเป็นนี่หว่า
ซ้ายข้างโลกเลย แล้วก็ เลี้ยวขวา เจอภูเขาอีกลูกนึงก็เลี้ยวขวาชิดภูเขาเลย
เจอละ
เนี่ย ป่าหรือก็กือ
มันลงได้ใช่ไหม
อ่าลงได้ ในนี้จะมีไดโนเสาร์ล่องหนมั้งหรืออะไรสักอย่างเนี่ยกูก็จำไม่ได้ แต่ทั้งที่ดีมึงเก็บเห็ดไว้ก่อน พยายามหาเห็ดแถวๆเนี้ย
ไหนเห็น
กูไม่รู้ว่าเห็ดมันหายังไงอ่ะเดี๋ยวลองก่อน
ตัวที่อะไรเนี่ยอีนี่แหละหมานี่กูเจอแล้วหมาเนี่ย
เออมึงต้องหาเห็ดดักแต่กูไม่รู้ว่าเห็ดมันหายังไงอ่ะ
จบแล้ว กูเจอแล้วหมาสองตัวเลย กูจองตัวสีส้ม
น้ำตกมันดังมากเลยหรือต้นนี้วะ
มันชื่อว่าอะไรเห็ดมันชื่อว่าอะไรวะเห็ด
ไม่ใช่ มันคล้ายๆแบบเก็บตามไฟเบอร์หรือต้องเก็บข้างล่างวะ
มันชื่อว่าอะไรผมจำได้
มัดรูมมันสักอย่างเนี่ยกูไม่รู้อ่ะ มันเป็นเห็ดต่างดาวอะ ต้องขี่ลงข้างล่างดิ
นี่กูเจอเห็ดละ
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นเห็นตั๊กแตนนั่นปะ
เห็ดมันให้ตีนี่หว่า
แอมมึงเห็นตั๊กแตนตรงนั้นปะ
ไม่ใช่นี่หว่าต้นที่ไหนวะเนี่ย
โอ้ไอ้กลมๆนี่ปะ
ไม่ใช่กูตีแล้วมันไม่ได้อะไรไม่รู้
มันคล้ายๆเห็ดมัน เอ๊ะหรือมันกินอันนี้วะ
แล้วก็ลอกกูไปเนี่ยแล้วก็ลอกกูไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ อ้าวก็ลอกมีอยู่ตรงกูอะ จิบหายละ
มึงนี่แหละ
กูสู้กับตั๊กแตนข้างล่างอยู่เนี่ย เอ้ยเนี่ย เกาะกลางเกาะกลางเนี่ย
อ๋อให้ละ ไม่ใช่ตัวกูตายนะตัวเวลน้อย
ไม่ตายแล้ว โอ้เวลมึงเยอะกว่ากูอีกเห็นตั๊กแตนตรงนี้ปะโคตรดีอ่ะ เนี่ย
ไหนวะ
ถ้ามึงจับมาสัตว์เลี้ยงอะฟาร์มหินได้ฟาร์มไม้ได้เอาขวานเนี่ยมันถือเอาไม้มันถือหรือเอาดาบเนี่ยมันถือเอาหอกมันถือก็ได้นะ เป็นตัวทำ damage ชั้นดีเลย ตีเหมือนจะได้ มันจะได้ organic polymer ด้วย
เห็ดมันเป็นยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยยังไม่ได้เห็ดเลย
แต่ตีมาก็ดีนะ โปเกบอล
อันนี้ใช่เห็ดป่ะเนี่ย
นะ
เดี๋ยวกูโยนให้ อยู่ในนั้น
มองไม่เห็นเลย
เนี่ยมันเห็ดเลยเนี่ยเดี๋ยวกูโยนให้นี่
แป๊บนึงแป๊บนึงอัพ damage ก่อน
มันเห็ดเลยใช่ป่ะ
ไหนวะ
นี่ตัวกูเนี่ยตัวกู
ไม่น่าใช่ เอ๊ะมันหน้าตาเป็นไงวะเลือดตรงนี้วะ เฮ้ยอันนี้ไงใยแมงมุมเนี่ย ไอ้ก้อนๆนี้คือใยแมงมุมเหรอ
เออก็ที่กูโยนให้มึงไงเมื่อกี้
ไม่ไอ้ก้อนขาวๆอะ
ไม่ใช่นี่หว่า
SILLK อะไรสักอย่างเนี่ย
เอ็ดเฟล็กเฟล็กอะไรสักอย่าง เป็นปุยฝ้าย
เออ เออดูดิหมามันอยู่ไหนวะเฮ้ยหรือต้นนี้วะ
กูเจอเมื่อกี้น่ะ
หรือต้นนี้ต้นนี้ป่ะ
มันไม่ใช่หมาแล้วมันเหมือนตัวเอเลี่ยนอะไรสักอย่าง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพลงขึ้นคืออะไร นี่ไง
อะไร เห็ดหรืออะไร
มันคนละหมานะไม่ใช่หมานี้นะ
พวกกูตายแน่เลย กูไปก็ละ โชคดีเพื่อน
อ๋ออ๋อ
สึกว่าลอกกูตายไม่เอาไม่เสี่ยง
กูติดโอ้โหติดพิษ stack 10 stack
ตายบอกเลยว่าตาย
<laughs>
โชคดี
ไม่ไหวแล้ว เกิดครึ่งหลอดแล้ว แต่มันศักดิ์ศรีอะกูยอมไม่ได้อะ ยอมไม่ได้ เออ เออ เออ
เกือบตาย
เออจะตายแล้ว เกือบตาย แล้วหนีเลยนะไม่ช่วยเลย
ไอ้เหี้ยกระลอกกูจะตายสัส
เฮ้ย ทำไมมันเขียนว่าไม่ได้สติวะคืออะไรวะ
จับได้ปะ
อืมตายห่าแล้ว
เหมือนมันในมังกรเลย
เออนี่เนี่ยกูว่าอันต้นนี้น่าจะเป็นต้นเห็ดป่ะใช่ป่าวะ
ไม่ใช่เอาไม่อันนี้ไม่รู้
อ๋อใช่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 
ใช่เหรอ
นี่แหละที่มันจะกิน ที่มันขึ้นด้วยตีอะไรอะไรมัสลูมมัสลูม ไอ้สักอย่างมัสลูมนี่แหละ
เอ็กเกอร์ลาวิก
ใช่
เอ็ก
อ๋อไอตัวนี้ไว้เลขศูนย์ กูไม่มีอาหารอะกินอะไรได้อะ
ไป กูเจอละ มันไม่เหมือนหมาเลยเหมือนตัวเหมือนปลาสมเกียรติ
กูก็บอกแล้วว่าคล้ายปลาแต่แค่เป็นเวอร์ชันหมา อยู่ไหนนะไอตัวนั้นอยู่ไหนอะ
บอกถูก
มึงเจอเท่าไหนอะ
ตรงแรก ไปไหนแล้ว หายไปแล้ว มันหายไปแล้วตอนแรกเห็นมีสองตัวเลย ไปเจอแล้วนี่อยู่ตรงตีนคอยาวเลย
เฮ้ยทำไมคอยยาวลายมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
เห็นปะ
อ๋อเห็นแล้ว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  ตัวนี้มึงเอาปะ
ที่น่ากลัวที่ผ่านเลย มึงเอาเลย
กูเอาเอง เอาได้แล้วเนี่ย
ดูหายตัว ที่เหมือนเอเลี่ยนอะไรสักอย่าง
กินมันกินไอ้นี่เป็นอาหารแล้ววะ งั้นกูให้ไปเลย นี่คืออะไรนี่คือเปิดไฟอยู่เหรอ มันมีอะไรให้เปิดหลายอย่างเลย
มันกินอะไร
ออโตเมต
มันกินอะไรเป็น มันกินอะไรเป็นอาหารวะ
กินอะไรมัดรูมมัดรูมเป็นอาหารนี่แหละ นี่ไงอีตัวนึงอยู่นี่เนี่ย เป็นตัวสีดำอ่ะ
เออเอา
ใกล้ๆกับคอยาวเหมือนกัน
ดู
ยังไงกูอยู่ใกล้ๆเนี่ย
มาปะ
นี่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 เออตรงนี้เนี่ย ทำไมไฟของกูเป็นสีฟ้าวะ เปิดไฟเปิดตรงไหนอะหรือเปิดแล้ว
มันคือเห็ดอันไหนวะมันมีหลายอันเหลือเกินอ่ะเห็ดสีทองหรือสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน มามึงดู
มัน
ไดโนเสาร์
มีหลายเห็ด
มึงดูในตัวมึงดูในตัวตัวเนี้ย
มันมีหลายเห็ด มันมีสองอันอ่ะ คืออันไหน
อันนี้
อ๋ออันนี้โอเค กูต้องทำไงวะ
ใส่ไปในเลขศูนย์ ลากไว้เลขศูนย์ แล้วก็กด E อันแหละ
อีกทีหนึ่ง
มึงเห็นตัว เออถ้ามึงอยากได้ให้ไฟมันส่องในนานเนี่ยมึงก็ต้องอัพไปที่
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
stamina เป็นหลัก
เรียบร้อย มาตัวกูไฟสีเหลือง
ไม่รู้ว่ะ มึงลองกดค้างดิ มึงเอาออกจากไลน์ก่อนแล้วมึงกด E ค้างไม่รู้เห็นป่ะมันจะมีอะไรให้เปิดหลายอย่างเลย
Automatic Full Charge เพจ Demi Player Max Level Option Spray Back ไม่รู้ว่ะ
มึงอยากให้ไฟมันส่องนานๆมึงต้องอัพไปที่
เอาเห็ดไปแดก
stamina เป็นหลัก
หาเห็ดนานๆเลยหาเยอะๆเลยขี้เกียจมาอีก
เออเหมือนกัน มึงลองกินเห็ดประหลาดประหลาดเดี๋ยวว่ามันจะช่วยอะไรบ้าง
มึงก็ลองกินดิเหี้ย
กูแล้วก็กินเลยดีกว่าว่าหลอดอาหารมันนะนี่จะหมดละ เอ้ยเหมือนไอเห็ดสีทองทองกินแล้วเหมือนจะไม่เป็นอะไรนะ เป็นว่ะ หิวน้ำ ถ้าเห็ดมืดๆอ่ะ คืออะไรอ่ะ เหมือนเพิ่มเป็นรูปโล่อ่ะ ไม่รู้อ่ะ
แม่
เอ้ากินแล้วหลับชิบหายแล้ว
หน้าตาเหมือนป่า ดูไงก็เป็นป่าไม่เหมือนไม่เห็นเหมือนหมาตรงไหน
เออ
จินตนาการหน้าตาซะมันน่ารักปะ
ถ้าเป็นไปได้ช่วยกูด้วยดาวเต็มหลอดเลย
อาสกูผิดหวังเลยเฮ้ <laughs> กูผิดหวังหลายรอบเลย ตั้งแต่กระลอกไรสัตว์
มึงจะ หวังพึ่งอะไรกับตัวที่มันดู เหมือนน่ารักน่ารักสัตว์ปกติวะที่นี่มันไม่ปกตินะเว้ย
เอามึงเอาพอลิเมอร์จากไหน
เอามาจากตั๊กแตน เดี๋ยวกูไปทำโปเกบอลให้ ไม่รู้ว่าจะได้พอกับคนละลูกป่ะนะ
ไม่น่าบอก ชาร์จ คาปิลิตี้นี่ หาเห็ดเย็นเลย มันกินมันแดกเยอะกว่าวัน
ไม่รู้จะปกติกูให้เบอร์รี่ด้วยนะถ้ามันกินหรือเปล่ากูไม่มั่นใจ ปกติสัตว์กูนี่จะหิวตลอดอะไม่ค่อยได้เลี้ยงดูนานๆละ ไปกลับกัน
เอาก่อนเลยเดี๋ยวกูขอเก็บพืชผล
ไอหมาตัวนั้นกูก็อยากจับนะแต่กูไม่รู้วิธีจับ
เอ้ยกูอยากได้ปะมา
อาจจะแบบ ย่องย่องแบบใส่ชุดสูทย่องย่องแล้วก็ให้อาหารอย่างนี้หรือเปล่า เพราะดูจากสภาพแล้วมันไม่น่าจับแบบปกติได้หรอก
มา มาดีมังกร ก่อนจะไปขอเซลฟี่สักหน่อยเลย